โหโทษทีนะพี่รถติดมากเลยมาสายปะเนี่ย
ไม่สายไม่สายพี่ก็เดินเล่นอยู่แถวๆเนี้ย
โอเค โอ้เซ็นทรัลเวิลด์งานใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่มากพี่เดินตั้งแต่ตรงนู้นเนี่ยตรงเนี้ยเดินหลายรอบแล้ว
น่าจะมีอะไรให้เราทำเยอะเลย
ใช่
<laughs> หิวยัง
หิวแล้ว
งั้นไปหาอะไรกินนะโอเค
โอเค let's go
ไป ระวังสะดุดระวังสะดุดสะดุดความรอแจม
ไป โอ้โหไม่ใช่ละ
<laughs> เดี๋ยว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 
อะไร
แล้วนี่เราจะไปกินอะไรกันนะ
นั่นสิเราจะไปกินอะไร
ไม่ได้พี่ต้องรู้สิ
ก็คือที่เซ็นทรัลเวิลด์อ่ะมี section ใหม่เปิด
ไทยอะไร
ไทยฮักฮักไทย
เอาใหม่พี่เซ็นทรัลเวิลด์มี section ใหม่ที่มีอาหารไทยที่ไทยอะไร
ไทยอะไร
ไทยแลนด์แลนด์แลนด์มาร์ค
ต่ออะไร มาร์กอะไร
มาร์คจุดมาร์คจุดโอเคพอพอเลิกเล่นอ่ะเอาต่อต่อต่อ
โอเคอ่ะ ต่อก็คือมากินที่เนี้ยที่เดียวมีทั้งหมดเลยนั่นก็คือฮักไทยนั่นเองนะครับไปทางไหนต่อเนี่ย
อืม ขวาร้ายซ้ายดีขวาแห่ไม่ใช่ซ้าย
ไม่ใช่ทางนี้ ตรงไปเลยว้าว
ต้องทำท่าอย่างนี้ด้วยใช่ไหมโอ้
ฮักไทยนะครับ
นี่อินฟูสุดๆนะครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ฮักไทยนะครับ
อาหารมากมายเต็มโต๊ะนะครับนี่คืออาหารที่เราเลือกสรรกันมาแล้วว่าอยากทานไม่สามารถเอามาได้หมดทุกร้านจริงเพราะว่ามีเยอะมากจริงๆครับที่นี่แล้วน่าทานทุกร้านเลย
ใช่ อยาก น่าทานทุกร้านเลยครับ
โอเคเรามาเริ่มทานกันเลยดีกว่า
อ่ะมาเริ่มกันเลย
ว้าว
โอ้
โอ้
โหอร่อยมาก
มาพี่เดี๋ยวจะให้ชิมข้าวหมกไก่เป็นไงพี่อร่อยไหมครับ
ผัดไทยอ่ะ อื้อหือ
เป็นไง
รสชาติเหมือนแตงเลยครับอร่อยอร่อยอร่อย
ใช่ใช่แต่ว่าผัดไทยมันเผ็ดไหมอะ
มามา ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ด
โอเคงั้นลองดูก็ได้ครับ
อ่าพี่ให้เยอะสุดๆเลยเนี่ยอร่อยปะ
รู้ไหมว่าปกติจะไม่ทานผัดไทยแต่ว่าอร่อยเลย
งั้นเราขอถามคำถามแรกเลยแล้วกันอาหารโปรดของแจม
อาหารโปรดของแจมเหรอแจมชอบทานสเต็กครับไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนอ่ะมันต้องมีชีสอยู่ในนั้นเพราะเป็นคนชอบทานชีสมากอ่ะนี่เลยครับนานชีส
คืออะไร อืม
เห็นไหมว่าชอบชีสขนาดไหน
มีชีส
ตอนเด็กนี่คือกินชีสแผ่นทุกวันเลยนะครับ
เคยเล่นซีรีส์มาใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่สั่งใจให้หยุดรักเธอตอนนั้นเป็นซีรีส์เรื่องแรกใช่ปะ
อ่า ใช่ครับใช่ใช่ทางช่องจีเอ็มเอ็มที
อ่าเล่าความรู้สึกตอนครั้งแรกที่เราได้เล่นซีรีส์ให้ฟังหน่อยดีกว่า
วี วันนั้นที่กองน่าจะเป็น สามสิบสี่สิบ คนเลยครับแล้วซึ่งแจมตื่นเต้นมากแจมก็ทำตัวไม่ถูกกดดันมากพอไปออกกล้องจริงนี่ตัวสั่นอย่างเงี้ยแล้วพูดไม่รู้เรื่องขนาดบทพูดแค่สั้นๆแบบสั้นมากเลยแจมเชื่อนะว่า
เออ
หนึ่งหมื่น ชั่วโมงที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เราจะเป็นคนที่ชำนาญในเรื่องนั้นไม่ต้องกลัวครับครั้งแรกมันจะยากเสมอ
เออเรียน
แล้วอย่างนี้พี่โดมีผลงานอะไรทางด้านนี้บ้างไหมครับ
ต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาทำก็กดดันเหมือนกันแต่ว่าก็นี่ไงมีน้องช่วย
ก็ฝากพี่โดของเราด้วยนะครับจะบอกว่าเป็นเด็กปั้นก็ยังไงยังไงอยู่
เอ้ยเด็กปั้นมา
มีเมนูหนึ่งอยากให้ชิม
นะ
แบบว่าน่าจะอร่อยมากๆนี่เลยครับเมนูเด็ดจากร้านขาหมูอ่า
ไม่ กินเข้าไปน่าจะสดชื่นน่าดู
อร่อยพี่
จริงเหรอ
คาดคาดหวังให้ชิมนะคาดหวังคาดหวัง
ผมต้องกินจริงๆใช่ไหมเนี่ยเมนูนี้
ครึ่งคำเลยครับกัดไปครึ่งอันเลยหวานไหมฮะ
เผ็ด เผ็ดมากครับ
ทานน้ำทานน้ำทานน้ำ
ผลงานปัจจุบันดีกว่าอัปเดตหน่อยตอนนี้
ซีรีส์เรื่อง The Next Step ก้าวต่อไปวัยว้าวุ่นนะครับ on air ทางช่องอมรินทร์ทีวี
อืม
สามสิบสี่ ทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นนะครับ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง YouTube ด้วยฝากด้วยครับแล้วก็ยังมีภาพยนตร์อีกสองเรื่องแต่ว่าเรายังพูดไม่ได้ว่าเป็นเรื่องอะไรเป็นความลับ
โอ้โห คิวแน่นมาก
จริงครับ
คิวแน่นมากครับตอนนี้
แล้วก็อนาคตก็จะมีอีกเรื่อยๆแน่นอนเพราะว่าเราทุ่มเทกับงานนี้มากครับเราตั้งใจกับมันจริงๆแล้วก็สนุก enjoy กับมันมาก
ใช่ ดีสุดยอดจริงๆครับผมบอกเลย ความสุขในชีวิตแจมคืออะไร
ความสุขของแจนในตอนนี้ก็คือได้ทำอะไรที่อยากทำได้ทานอาหารที่อยากทานได้ไปเที่ยวในที่อยากไปได้เจอคนที่อยากเจอหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ
อ๋อเป็นความสุข
สมหวังในสิ่งที่เราต้องการนั่นแหละ
อืม
อ่ะให้พูดสรุปรวมๆ
ปีหน้าวางแผนไว้ยังไงบ้าง มี passion อะไรหรือเปล่าในปีหน้าอะไรเงี้ย
อืม มี passion fruit ครับ อ่ารอรอเดี๋ยวขอขอทานคำนี้ก่อน
ไม่ใช่แล้วโอ้โห
อันนี้เป็น นานชีสกับ butter chicken นะครับเป็นเมนูที่แยมชอบทำทานเองบ่อยมาก
เริ่ม อืม
หกครับ รู้ไหมว่านอกจากแจมจะหล่อแล้วจะยังซุ่มซ่ามอีก
ไม่รู้
โอเครสรสชาติก็ อร่อยกว่าที่แจมทำเยอะเลยครับ วางแผนชีวิตไว้ยังไงใช่ไหมครับแจม
ใช่เป็นยังไง
ยังเชื่อว่าแจมยังสามารถพัฒนาตัวเองได้อีกในทุกๆด้าน แล้วก็ในปีหน้าแจมไม่ได้ตายตัวว่าแจมจะต้องทำสิ่งนี้เป๊ะๆแต่แจมจะทำไงก็ได้ให้แจมมีโอกาสได้ลองมากที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่
อืม
ขอให้ได้ลอง แล้วก็เรื่องนั้นมันจะต้องไม่ ส่งผลกระทบอะไรต่อคนอื่นโฟกัสเส้นทางของเรา แล้วก็คนอื่นก็มีความสุขด้วย เช่นกัน แจมแค่อยากลองทุกๆอย่างครับ จนกว่าแจมจะเจอว่าสิ่งเนี้ยแจมชอบที่สุด สรุปง่ายๆก็คืออยากลองมันทุกอย่างเลยครับ ยกเว้นทานพริกครับไม่เอา ไม่ชอบ
กินเผ็ดไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เลยครับ
มาเดี๋ยวพี่ลองกินโรตีดู ขอกินมั่งอ๋อ ทำไม
โรตี
ไม่ใช่
แฮ่
อาหารอาหารอาหาร
ยอด
อันนี้นะครับโอ้ยเขาทำมาแบบ afternoon tea อย่างเงี้ย นี่ดู
จะว่าไปที่นี่ก็ดีนะครับ มีอาหารว่างมาให้ด้วย
ไม่ใช่
ว่างเลย
ว่างจนไม่มีอะไรเลยใช่ไหมอันนั้นอะ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หน้าเซ็นทรัลแล้วแจมจะพาพี่ไปไหนนะครับ
อืม อ่าที่นี่ทั้งหน้าเซ็นทรัลเนี่ยจะมีสถานที่ชื่อดังสำหรับสายมูอยู่ เขาเรียกกันว่าพระตรีมูรติ
พาซีโมรตินะครับ
ที่เนี่ยจะดังเรื่องการแบบว่าขอพรเรื่องความรัก แล้วก็จะมีพระพิฆเนศอยู่ด้วยครับ ก็พระพิฆเนศเนี่ยจะดังเรื่องของการงานอะไรอย่างเงี้ยครับคนจะขอเรื่องการงานกัน
การงาน ต้องไปขอแล้วต้องไปขอแล้วนะครับอันนี้
ขอแบบปังๆเลยใช่ปะ
ใช่ใช่
เรียบร้อยแล้ว
โอเคปะ
โอเคแล้วก็ถึงเวลาปักธูปเทียนของเรานะครับ
ปักธูปเทียนครับ ความรักของแจมเป็นยังไงบ้างเรื่องความรักอย่างเงี้ย
หมายถึงมุมมองเรื่องความรักของแจม
มุมมองเรื่องความรัก
แจมมองว่าความรักสำหรับแจมมันคือการที่ ทั้งสองคนหรือว่าจะกี่คนแล้วแต่เป็นความสุขให้กันและกันช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกัน สร้างความสุขให้ซึ่งกันและกันนะครับนั่นคือความรักสำหรับแจม แล้วถ้าเกิดพี่โดเปรียบความรักของพี่โดพี่โดจะเปรียบเป็นสีอะไรครับ
แน่นอนครับต้องเป็นสีชมพูแน่นอนเพราะว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามมากๆเลย
อื
แล้วของแจมล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ม เอ่อถ้าความรักเริ่มต้นของแจมจะขอให้เป็นสีขาวแล้วกันครับ
สีขาวก่อน
เพราะว่าสีขาวเนี่ยมันเป็นสีแห่งความบริสุทธิ์เริ่มต้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ฉะนั้นจะเป็นสีอะไรต่อไปขึ้นอยู่กับว่า ถ้าเกิดไม่ดีก็อาจจะเป็นสีที่หม่นหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นความรักที่ดีก็จะเป็นสีที่สดใสขึ้นมาอ่าจะเลยเปรียบให้เป็นความรักสีขาวก่อน
สดใสสว่างขึ้นมา อ๋อเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยครับ <chuckles>
โอเค วันนี้ก็พอสมควรแล้วครับกับเซ็นทรัลเวิลด์เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีจริงๆที่จัดกิจกรรมช่วงคริสต์มาสนี้
ใช่
เพราะว่ามีต้นคริสต์มาสที่
ต้นคริสต์มาส
ใหญ่เบิ่มล่าเลยนะครับโอ้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ก็วันนี้กิจกรรมเยอะแยะมากมาย สนุกมากจริงๆได้ทานอาหารอร่อย
สนุก อาหาร
ได้เล่นมุกที่แบบว่า ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้เล่นกับใคร เพราะว่ากลัวเขาจะด่า
และนี่ก็ไม่ทันด้วยไงไม่ทันมุก
ใช่
<chuckles>
ก็วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นกันแล้ว เพราะว่าโซนถ่ายรูปเล่นนี่มีเยอะมากจริง ๆ นะครับ
ก่อนที่จะ ลานะครับอยากให้น้องนะครับช่วยอวยพร
อ๋อ
วันคริสต์มาสแล้วก็สวัสดีปีใหม่ให้กับท่านผู้ชมหน่อย
ได้เลยครับ ก็ Merry Christmas and a Happy New Year นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขมาก
อืม
ๆ เงินทองไหลมาเทมา แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนากันทุกคนเลยนะคร
อั่าฝากผลงานด้วยสักนิดสักนิดนึงฝากผลงานด้วยเออ
บ โอเค ก่อนที่จะลากันไปจริง ๆ แล้วนะครับ ก็ฝากผลงานตอนนี้ปัจจุบันมีซีรีส์ชื่อเรื่อง The Next Step ก้าวต่อไปวัยวาวุ่นทางช่องอมรินทร์ทีวี สามสิบสี่ นะครับ แล้วก็มีภาพยนตร์อีก สอง เรื่องแต่ขอยังไม่บอกนะว่าเรื่องอะไร
อ่า
ฝากติดตามแจมกันด้วยนะครับ ไอจี
ฝากติด
ตรงนี้เลย เดี๋ยวฝากใส่นะครับ ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้นะครับตรงนี้
โอเค งั้นเราก็ขอตัวลากันไปก่อนเนาะ
ใช่ฝากติดตามน้องด้วยนะ
ไม่ขอม้าแต่ขอลานะครับ บ๊ายบาย
ขอลาด้วย บ๊ายบาย